มันบ่ได้ซื้อเพราะบาทดอกสมาธินี่เฮ็ดเอามันเสียดายเถอะได้ครับบัดมันเหีย พระโคธิกะถึงกับขนาด เชือดคอตนเองนะ อยากตาย มันเหียเนี่ยมันเสียดายเถอะอันนี้ให้กว่าเงินโกดเงินกือเหีย แต่ไม่ต้องไปเสียดายพึงรู้เถิดว่าเป็นของสาธารณะได้มาฟรีๆ ลัทธามุทานิพุติงพุนชมานาเฮาสวดได้มาซื่อๆบ่ได้ซื้อพระบาทคันมันแปลภาษาใหม่ ทีนี้ เมื่อปฏิบัติไปเนี่ยเราจะพบความสุขอย่างนี้จะรู้เอง จึงว่าสมาธินี้มีความสุข ในปัจจุบันและมีความสุขเป็นวิบากต่อไปเป็นผลรู้ได้เฉพาะตัว และจะรู้ได้เฉพาะตัวว่าสมาธินี้ เป็นของประเสริฐอริยะไกลจากข้าศึกไม่อาศัยอามิตรสิ่งของที่จะทำให้ สมาธินี้คนเลวๆเสพไม่ได้ถ้าไม่ทำจริงๆจังๆอะยังสมาธิงอากาสปุริโสเสวติ ปัจจตันเยวะญาณังอุปชติรู้ได้เฉพาะตัวเลยว่าคนเลวๆเสพไม่ได้สภาพอย่างนี้ต้องทำกันจริงๆแล้วก็จะรู้ต่อไปอีกว่าไม่ใช่ได้มาด้วยการข่มจิต ด้วยธรรมอันเป็นฝักฝ่าย แห่งข้าศึกของกิเลสนั้นด้วยจิตอันเป็นสสังขาร อันนั้นมันไม่ใช่สมาธิมันเป็นการบรรเทาปฏิ สังขาเยกังอปเสนธรรมพิจารณาอย่างหนึ่งมันเกิดความกำหนัดแล้วก็ย้อนมาพิจารณาอย่างหนึ่งอันตรงกันข้ามอันเป็นธรรมตรงกันข้ามนั้นข่มกัน อย่างนั้นไม่ใช่สมาธิ อย่างเกิดราคะขึ้นมาก็เพ่งไว้ที่อสุภราคะก็จางคายลงใครแน่จักน้อยพอบทถึงนอก พอได้แลนอ้อมเผือกรอเวลาให้ระฆังลั่นมาโยกขันเป็นนักมวย คนนี้หักข้อตีเข่ากองเอาเนาะนี่นี่นี่ลบกันนะครับเป็นมวยก็ได้ อันสุดท้ายจะมีความรู้สึกว่าเมื่อเข้าไปสู่สมาธินี้ก็รู้ออกมาก็รู้ไม่ใช่สมาธิอสัญญีสตาวาสอสัญญีสัตว์อสัญญีฌาน ทีนี้ สมาธินี้มันไม่ใช่มีเพียงเท่านี้ เมื่อพบสมาธิอันนี้ขึ้นมาครั้งแรกจะมีผลตามมาอยู่สองอันพ่วงมา อันนี้จะให้ได้สองอัน หนึ่งความสุข ความสุขนี้ได้แง่แง่ เป็นอันแรกที่จะพบความสุขที่ละเอียดอ่อนโดย ไม่ปรารถนาสิ่งใดอีกพอใจถ้าเป็นนักบวชนี่จะพอใจทำขยันถ้าเป็นโยมก็คิด แปลกๆอยากบวชเด้ อยากให้ลูกเต้าเขามีเงินมีซ่านเด้ คันเฒ่ามาแน่ก็อยากไปจำพรรษานำครูบาอาจารย์ได้นั่งภาวนาเด้ มันมีแนวมวลขึ้นมาเลยบาดนี้ แต่ที่นี้มันยังมีอีก เมื่อกระทำให้มากเจริญให้มาก สมาธิ เนี่ยภวีตาพหุลีกตาสมาธิภาวนาภวีตาพหุลีกตา เมื่อได้เจริญให้มากกระทำให้มากซึ่งสมาธิอย่างนี้แล้ว ญาณทัศนะปฏิลาภายะสังวัตติจะมีอีกสิ่งหนึ่งตามมาคือญาณทัศนะ ความเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีหูทิพย์มีตาทิพย์แสดงฤทธิ์ต่างๆหรือได้ยินเสียงต่างๆระลึก ไปไกลๆระลึกไปจนถึงเด็กๆหรือบางทีย้อนคืนข้ามคืนไปหลังก่อนนั้นได้ ไม่เป็นของแปลกประหลาด อันนี้อาศัยความชำนาญ อย่างเรามีความสงบแล้วสงบอีกนี่ ทีนี้ลองหัด ให้มันสว่าง ตัวนี้ท่านท่านทั้งหลายอาจจะทำได้ อาจจะทำได้ยังไม่ถึงฌานที่สองสามสี่ เพียงแต่จิตเริ่มสงบระดับอุปจาระนี่พยายามฝึกอโลกสัญญาที่วากสัญญา หลับตาเพ่งถึงกลางวัน สร้างสัญญาความรู้สึกนึกคิด perception conception เนี่ยถึงกลางวันตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นคิดวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้คิดอย่างอื่นในที่สุดมันจะเริ่มเรืองเรืองเรืองขึ้น แล้วก็เริ่มสว่าง ถ้าเกิดแสงสว่างนี้ขึ้นมาได้ทำขึ้นมาบ่อยๆทีนี้เป็นบาทฐานของฤทธิ์ทั้งปวง อยู่ตรงนี้ถ้าใครอยากสนุกตรงนี้เป็นของเล่น แต่ไม่เป็นไปเพื่อทำลายอาสวะกิเลส เป็นไปเพื่อพอกพูนอัตตาตัวตนเป็นทางนำมาซึ่งลาภสักการะ คันนี้ซุ่มนี่เขาหลั่งไหลมาหาเราได้ หลังจากนั้นก็เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น คันมีซุ่มนี่ขึ้นแน่จังหน่อยนี่บ่ได้เทศยากคือผม บ่ได้เว้ายากเอาหนังสือพิมพ์ตีหัวปกเท่านี้ก็เอามาโลด บ่ยากทมน้ำลาย ใส่หน้าผากจังซี่เขาก็ยกใส่หัวฝน แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ เป็นปริโพธอันหนึ่งของผู้เจริญวิปัสสนาอันสุดท้าย เมื่อได้ฤทธิ์แล้วจะติดไอ้แงะอยู่นี่ เพิ่นเอิ้นว่าอิทธิปริโภปริโพธ เป็นห่วงฤทธิ์ เฮ็ด